มองเห็นรองเท้าสามเณรที่เหมือนเหมือนกันก็ทำให้นึกถึงนะว่าการเลือกคู่นี่ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะโยม แต่ตอนนี้เลือกข้างเนี่ยเลือกได้แล้วแต่เวลาจะเลือกคู่เนี่ยยากมากเพราะว่าไม่รู้ว่า ข้างไหนมันเป็นคู่กับข้างนี้ เนี่ยคนละเบอร์นิดนึง ก็เลยนึกถึงว่า เลือกคู่กับเลือกข้าง การเลือกคู่นะบางทีเราก็ไม่เจอไม่เจอคู่ที่มันเป็นคู่ที่มันใช่ที่สุดเนี่ยนะแต่ถ้ามันพอไปกันได้มันก็คงจะต้องไปกันก่อนในช่วงเวลาเร่งด่วนที่เราบอกกับสามเณรว่าสามเณรทุกองค์ต้องทุกรูปต้องพร้อมแล้วนะพร้อมบางทีเณรบอกว่าผมเนี่ยเลือกคู่ไม่ได้แล้วครับแต่ผมก็ต้องเลือกข้างข้างใดข้างหนึ่งที่มันพอถนัดและมันพอไปกันได้ นะก็นึกถึงตรงนี้ว่าเวลาพอใครที่หลายคนบอกว่า เลือกคู่แต่มันยังไม่ใช่คู่ที่ใช่มันยังไม่ใช่คู่ที่มันไปด้วยกันได้ถนัด คือบางทีบางช่วงเวลาหรือบางช่วงบางจังหวะของชีวิตเนี่ยถ้าเราจะไปหาอะไรที่มันรู้สึกว่ามันตรงตัวเป๊ะๆมันแบบนิสัยตรงกันมันมีทัศนคติบางอย่างที่มันเหมือนกันมัน บางทีเนี่ยโยม ถ้ามันเหมือนกัน นะถ้ามันเหมือนกันไปหมด เหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าจะไปด้วยกันได้ดีในอย่างเนี้ยเหมือนกันเลยแต่มันมันข้างเดียวกัน นะมันก็อาจจะไปด้วยกันได้ยากนะ ก็เลยนึกถึงว่า หนึ่ง นะวันนี้พูดถึงเรื่องว่าเลือกคู่ถ้าวันนี้ใครอยู่กับคู่ที่รู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่ค่อยจะลงตัว ก็ต้องพยายามมาปรับ นะอย่างรองเท้าเนี่ย คู่นี้มันก็อาจจะต้องถนัดข้างนี้คือใช่แต่ข้างนี้มันอาจจะผิดไปนิดๆแต่ก็ต้องพยายามทำความรู้สึกและให้มันชินให้มันถนัดกันไปให้ได้ นะนิสัยของคนสองคนก็อาจจะต้องมา มาขยับหากันในบางจุดบางมุมให้อยู่ให้ชินแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเดินไปด้วยกันอย่างไม่สะดุด คงต้องเป็นแบบนั้นเพราะจะหาคู่ให้มันเหมือนจริงๆบางทีมันก็ไม่ใช่ของง่ายทีเดียว นะมันไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะบริบทของชีวิตมันมาพร้อมด้วย ระบบรูปแบบของ กรรม ของกรรมนะกรรมที่ทำในปัจจุบันด้วยแล้วก็กรรมที่มีอิทธิพลบางอย่างมาจากอดีตด้วยมันก็ทำให้บางอย่างมันไม่ลงตัวทีเดียวแต่เลือกคู่เนี่ยไม่ใช่เลือกง่าย ก็ต้องปรับให้เข้ากันไปโยมลองไปศึกษาว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนถึงเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อย่างไรนะชีวิตของฆราวาสสัจจะทมะขันติจาคะ นะฆราวาสธรรมนะธรรมะของฆราวาสในขันติมีความอดทน ต้องทนอย่างไรบางอย่างมันใส่แล้วมันสะดุดมันขัดมันก็ต้องต้องทนนะ นะต้องอดทนแต่แต่ก็ต้องช่วยกันทนเพราะคำว่าเรามันไม่ได้เริ่มต้นได้จากคนคนเดียวคำว่าเรามันต้อง มาจากคนสองคน ต้องช่วยกันนะเริ่มต้นแล้วก็มีสามสี่ห้าลูกพ่อแม่สามีพ่อแม่ภรรยาก็ คำว่าเรามันต้องช่วยกันหลายๆคนจึงจะมีคำว่าเราได้จึงจะสมบูรณ์ในคำว่าเรา นะสัจสัจจะ ต้องมี สัจจะทมะขันติจาคะเนี่ยเมื่อกี้ไปเริ่มขันติก่อนซะละสัจจะคือความจริงใจ มีความจริงใจจริงใจว่าเมื่อตัดสินใจแล้วว่าอืมฉันตัดสินใจมาหยุดที่คุณแล้วนะฉันตัดสินใจมาหยุดที่คุณแล้วนะนะผู้หญิงหลายคนผมเจอมาผู้ชายหลายคนฉันก็เจอมานะแต่ฉันมาหยุดที่คุณอ่ะสัจจะ ที่เรามาหยุดที่กันแล้วก็มีสัจจะต่อกันขี่ time machine เวลาแบบโดเรมอน นะกลับไปเริ่มต้นนึกถึงวันแรกๆที่เจอกันมีสัจจะกันอย่างไรก็มีสัจจะต่อเนื่อง นะอาจจะไม่สัจจะแบบใหญ่โตเวอร์วังแต่สัจจะน้อยๆแต่สัจจะทุกวันทุกวันทุกวันนะมีสัจจะมีทมะคือข่มใจอะไรบางอย่างที่มันเป็นมลภาวะของใจที่มันจะทำให้ครอบครัววุ่นวายข่มใจพอข่มใจได้มันก็เกิดความรู้สึกเบาสบาย ข่มใจทมะ นะข่มใจเริ่มต้นจากเราไม่ไปบังคับให้เขาข่มเพื่อที่จะตามเราช่วยกันข่มสองข้างให้ balance กันให้ได้สัจจะทมะขันติอดทน นะมีความอดทนทำมาหากินด้วยความอดทนทนตรากตรำทนลำบากทนเจ็บใจมีความอดทน นะถ้าชีวิตปล่อยไปตามใจอย่างเดียวมันก็คงอยู่กันยากทีเดียวท่านทั้งหลายก็ทราบ นะมีความอดทนช่วยกันทนแบ่งความอดทนครึ่งครึ่งกัน สัจจะทมะขันติจาคะ นะสละสิ่งที่ที่มันเป็นนิสัยบางอย่างไม่ดีของเราก็สละออกไปนะสละบางอย่างรู้สึกว่ามันทำให้ใจเรา มันเข้ากันได้ยากบางอย่างที่สละแล้วมันลงล็อกกันได้ นะจิ๊กซอว์บางตัวมันอาจจะต้องมาปรับเหลี่ยมปรับมุมแล้วจิ๊กซอว์มันก็จะเข้ากันได้พอดีเหลี่ยมมุมมันก็จะได้เข้ากันได้พอดีมาปรับตรงนั้นตรงนี้ อาตมาก็ไม่ได้เก่งนะโยมเพราะว่าไม่ใช่เคยมีคนไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน นะแต่ก็พูดตามคำสอนพระพุทธเจ้าหากเลือกคู่คงเลือกไม่ยาก แต่เลือกข้างเนี่ยง่าย แต่ถ้ามีข้างเดียว มันก็อาจจะโดดเดี่ยวบ้าง นิดหน่อย นะแต่ถ้าเดินข้างเดียวได้ก็เดินไปเพราะอีกข้างหนึ่งมันก็อาจจะเหยียบเท้าเหยียบรองเท้าเหยียบพื้น <laughs> อยู่ข้างเดียวคืออยู่คนเดียวเออก็สบายดีเหมือนกัน นะไม่ต้องไปคอยพึ่งอีกข้างหนึ่งนะเพราะไม่รู้ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีหนามตำอยู่ข้างในไหมถ้ามีหนามตำแล้วคาอยู่ข้างในนะมันก็จะเหยียบไปแล้วมันก็ตำไปเรื่อยอะไปทั้งโลกหนามมันก็อยู่ในรองเท้าก็ไปทั้งโลกคือนิสัยคนบางคนน่ะเขานิสัยไม่ดีมาก่อนแล้วแล้วพอมาอยู่กับเราบางทีจะไปถอนนิสัยของเขาบางอย่างมันก็ถอนไม่ได้บางคนจึงไม่เลือกคู่แต่เขาเลือกข้าง นะก็ ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจกับรองเท้าสามเณรที่เห็นวันนี้เหมือนกันนะเลือกคู่ ไม่ใช่เลือกง่ายนะโยม ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้กับชีวิตคู่ทุกคน และชีวิตข้างที่อยู่ข้างเดียวทุกๆคนด้วยขอเจริญพร